มาเด้อจ้ะ กินข้าวกับตำบักหุ่ง ตำบักหุ่ง ไข่ต้ม แดดมันแฮงจ้ะ เลยใส่แว่นตาเนาะ โอ้ย ตำบักหุ่งก็บ่เผ็ดดอกจ้ะ ใส่พริกสี่ห้าหน่วย แมงวันก็หลาย แมงวันเริ่มมาแล้ว ยอดกระเทียมป่าค่ะ กำลังออกนะคะ รสชาติเหมือนกระเทียมเลย กินกับตำบักหุ่งแซ่บ แซ่บ อ่อมไก่ใส่ผักชีลาว แล้วก็บวบฝรั่ง มื้อนี้อากาศดีจ้ะ เลยมานั่งกินทางนอก มาเฝ้าลูกนำ เอาลูกใส่รถเข็นแล้วก็ให้เขานอนอยู่ข้างล่าง แซ่บ มันเป็นหัวโคลาบีใส่อันกับแครอท บักหุ่งมันแพง ก็เลยบ่กล้าซื้อ โลละ 500-600 บาทแหม ก็เลยต้องกินหัวโคลาบีแทน ก็พอได้อยู่ กำลังแซ่บๆ เลย ลูกก็ตื่นอีกแล้วจ้า หิวพอดีเนาะ